เราจะให้น้องนั่งแบบนี้เพื่อที่จะให้เขาเห็นสรีระ สมัยก่อนมีแต่ตู้ พอลำดับต่อไปเนี่ยมันจะมีของการเป็น sideline ที่เขาเรียกว่า sideline start ประมาณ หกเจ็ดพันได้
หกเจ็ดพันสูงสุดไปถึงไหนคะ
ก็ประมาณ สามสี่หมื่น ห้าหมื่น
เคยมีคนมีชื่อเสียงคนดังระดับประเทศอาชีพอื่นๆอะไรที่เรารู้จักกันเงี้ย
มีทุกระดับค่ะ ถ้าเกิดว่าบางท่านอยากเป็น private มากๆ เราก็จะมีช่องทางทางขึ้นให้เป็นพิเศษค่ะ
พาหอมไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มีไหมเจ้าหน้าที่ที่มาแล้วก็ใช้บริการฟรี
เห็นนะคะ
อืม
อดีตก็ค่อนข้างจะเห็นอยู่เหมือนกัน
อืมค่ะ
ที่เขาเรียกว่ารับรองนะคะ
อันนี้ใช่ไหมที่เขาชอบแซวๆกันว่าสุกี้หม้อรวมลงสุกี้หม้อรวมเขาหมายถึงจากุซี่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ตื่นเต้นไหมคะตอนที่มาครั้งแรก
ตื่นเต้นมาก
เคยเจอลูกค้าที่แปลกๆไหมแปลกแค่ไหน
กินฉี่
อือ
กินอึอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันหนึ่งถ้าเราเจอลูกค้าอย่างนี้มีเตรียมใจไว้มาก่อนไหม
ต้องเตรียมใจอยู่แล้ว
หอมเชื่อว่านะคะผู้หญิงอ่ะน้อยคนที่จะรู้ว่าอาบอบนวดเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงคือถ้าเราจะจินตนาการถึงอาบอบนวดอ่ะเราจะก็จะเห็นกันตามในภาพของละครต่างๆที่มีตู้กระจกมีพรมแดงนะคะปัจจุบันเขาบอกว่าอาบอบนวดอ่ะมันแตกต่างไปแล้วแล้ววันนี้หอมจะพาคุณมารู้จักกับอาบอบนวดที่มันเปลี่ยนไปแล้วในยุคปัจจุบันนะคะเรามีบางที่ที่อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายทำได้นะคะฉะนั้นวันนี้คุณจะเห็นทั้งหมดของอาบอบนวดในยุคปัจจุบันในหอมรับแขกค่ะพี่รถสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่รถทำหน้าที่อะไรที่นี่
ทำหน้าที่เป็นเชียร์แขกแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการที่นี่ค่ะ
พี่รถทำหน้าที่เชียร์แขกมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีได้
สมัยก่อนอะอย่างถ้าพูดถึงอาบอบนวดอะที่หอมเห็นในละครในข่าวอะไรเงี้ยมันจะเป็นตู้กระจกแล้วก็มีพรมแดงอะไรแบบนั้นคือในละครนั่นคือเอามาจากของจริงเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ในละครเอามาจากของจริง
พี่รถทันยุคนั้นไหมคะ
ทันค่ะ แต่แป๊บเดียวค่ะ แล้วก็เปลี่ยนยุค
ในสมัยอดีตที่เป็นยุคตู้กระจกอย่างเงี้ยเวลาเราเดินเข้าไปอะอาบอบนวดเป็นลักษณะยังไง
เราเราเดินเข้าไปใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นตึกตึกแถว แล้วเราเข้าไปปั๊บ พอลูกค้าเข้ามาปั๊บ ก็จะเจอเชียร์แขก เราก็จะมีโซฟา
อือฮึ
มีเก้าอี้เล็กๆน้อยๆที่นั่งเพื่อกินข้าวกินกาแฟ
ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมาก
ไม่ค่ะ
แล้วก็จะเป็นเห็นคือเข้ามาก็เห็นเป็นตู้กระจกเลย
แล้ว ใช่ค่ะ บางที่ก็จะเป็นเดินไปปั๊บก็เจอตู้กระจกเลยตรงๆ บางที่ก็จะเป็นซ้ายมือขวามือ
อืม ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนปัจจุบัน
ไม่ค่ะไม่ไม่
งั้นเดี๋ยวนี้ปัจจุบันอะเด็กนั่งยังไง
ปัจจุบันนี้แต่ละที่ก็แตกต่างกัน
อย่างที่นี่พี่รถพาไปดูหน่อยว่าตรงไหนที่
นะคะ อย่างอย่างที่นี่เนี่ยเราจะทำเป็นเหมือนคลับ ก็คือจะไม่ให้เด็กนั่งโซฟาแบบนี้ ร่างจะจม
อ๋อค่ะ
จะไม่เห็นสัดส่วนของเด็ก
อ๋อ
นะคะเราจะให้น้องนั่งแบบนี้ เพื่อที่จะให้เขาเห็นสรีระ
นี่คือที่น้องเขานั่งจริงๆเลยแบบนี้เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เวลาเขานั่งอะค่ะ เขาจะมีห้อยแข้งห้อยขา เราก็จะเห็นสรีระเขาจะนั่งบริเวณนี้
อย่างนี้เลย
ลูกค้ามาก็จะปะทะได้เลย
ก็คือนี่คือความแตกต่างเปลี่ยนไปเยอะไหมคะในสมัยอดีตกับปัจจุบันสถานที่
เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ สมัยก่อนก็นั่งในตู้ก็อีกแบบหนึ่งแต่ตรงนี้ก็จะทันสมัยมากขึ้นดูเขาเรียกว่า relax เด็กๆเขาจะได้ relax ไม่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 ถูกเหมือนกับแบบกักขังอยู่ในตู้กระจกนะคะ
อืมราคาในสมัยอดีตในยุคที่พี่พี่รถทำงานใหม่ๆ
รา ราคาในอดีตโดยประมาณที่จำได้นะคะ ก็มีพันห้าสองพันก็สูงสุดนะคะ
สวยเลยคือกี่พันในสมัยอดีตคะ
สวยเลยประมาณสักสองพันห้า สองพันเก้า
อืม
นี่จะไม่เกินนี้ค่ะ
อ๋อและถ้าปัจจุบันปัจจุบันเรทขยับไปจากอดีตเยอะไหมคะ
เยอะมากนะคะ ขยับมาเรื่อยๆ ตั้งแต่พี่รถทำงานมา สมัยก่อนมีแต่ตู้
อือฮึ
พอลำดับต่อไปเนี่ย มันจะมีเอ่อของการเป็น sideline ที่เขาเรียกว่า sideline
ค่ะ
sideline ก็ออกนอกตู้ หลังๆมาเนี่ยก็จะไม่มีตู้ละ
อ๋อ อือฮึ
เราจะ move เป็น sideline ทั้งหมดแบบนี้เลย
อืม
ก็จะไม่มีตู้
อาบอบนวดในปัจจุบันมีแบ่งเกรดไหมร้านเล็กร้านใหญ่
มีแบ่งเกรดนะคะ มีแบ่งเกรด
ราคาก็จะแตกต่างกันไป
ราคาแตกต่างกันไปนะคะ อยู่ที่สถานที่ด้วย
อืม
แล้วก็คุณค่า คุ้มค่ากับการบริการสมเหตุสมผลกับเงินที่ลูกค้าจ่ายก็
ถ้าอย่าง luxury แบบเนี้ยอะสถานที่อย่างนี้
ก็ค่อนข้างราคาก็
สตาร์ท
สตาร์ทประมาณ หกเจ็ดพันได้
หกเจ็ดพันสูงสุดไปถึงไหนคะ
ก็ประมาณ สามสี่หมื่น ห้าหมื่น
สามสี่หมื่นก็มีห้าหมื่นก็มีต่อวันไหมหรือต่อรอบ
ฮะใช่ ต่อรอบ
คำว่ารอบเนี่ยหมายถึงกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
ใช่
มีไหมลูกค้าที่มาเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องเด็กหรอกแต่เขาแค่
มีค่ะ
อืม
แน่นอนมีมาทานข้าวมารอเพื่อนมาประชุมค่ะ เราก็สามารถให้เขานั่งที่ล็อบบี้ได้
อ๋อ อ๋อนี่ก็คือสถานที่สามารถสั่งข้าวตรงนี้ได้เลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือล็อบบี้ ใช่ค่ะสั่งข้าวได้เลย แล้วก็มีโต๊ะแบบสูงทานข้าว
อ่า
โซฟา สวยๆ
อ่า
รองรับเขา
สมมติลูกค้ามาอ่ะเขานั่งทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วเขาอยากดูเด็กพี่โรสทำยังไง
ก็อยู่ที่ลูกค้าค่ะ ลูกค้าต้องการให้เด็กมาดูตรงนี้ไหม ถ้าลูกค้าต้องการให้น้องมาดูตรงเนี้ย
อืม
เราก็จะเชิญน้องมา
อือหือ
ยืนให้ดู
อ่าลูกค้าก็เลือกพอเลือกปุ๊บน้องอาจจะแบบนั่งทานข้าวนั่งพูดคุยหรือร้องคาราโอเกะ
ค่ะ ค่ะ
กับลูกค้า
ค่ะ
คิดค่าบริการยังไงคะ
เราก็จะสตาร์ทเลย สตาร์ทเวลาตรงนั้น ไม่ว่าน้องจะนั่งอยู่มุมไหนของ ของบริษัทนี้ถ้ามีลูกค้าอยู่ด้วย เราจะสตาร์ททันทีอย่างน้อยถ้าลูกค้าขอก็ประมาณสัก
ค่ะ
สิบ นาที
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการคิดค่าบริการไปละ
rate ได้ ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกับน้องดูแล
สตาร์ทเวลาเลยใช่ค่ะ
ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
โอเค หอมอยากรู้ว่าที่นี่มี type ห้องแบบไหนบ้าง สมมุติว่าเลือกเด็กแล้ว
ค่ะ
หอมอยากดู type ห้องที่นี่มี type ห้องอะไรบ้าง
ค่ะ
พี่โรสคะ ห้องในอดีตกับห้องในปัจจุบันมันแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันค่ะ ห้องปัจจุบันมันก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยขึ้น อย่างเช่น Wi-Fi เป็นต้น
อือฮึ
สมัยก่อนมันไม่มีเนาะ
อ๋อไม่มีค่ะ
อ่าไม่มี แต่เดี๋ยวไม่มี Wi-Fi ตอนนี้เขาก็จะมี Wi-Fi ให้เรา แล้วก็จะมีอ่างจากุซี่ที่เป็นอ่างนี่แหละ แต่ว่าเขาจะมีจากุซี่ให้ แต่ก่อนมันก็เป็นอ่างทั่วๆไป ค่ะเป็นอ่างทั่วๆไป
ห้องนี้หรูมากอะ อย่างอย่างสมมติเราใช้บริการห้องนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่คะ
ไม่ต้องจ่ายค่ะ
คือภาพในหัวหอมอะมันคือห้องเตียงแคบๆ แล้วก็มีอ่างเล็กๆไม่ไม่ได้มีภาพอ่างจากุซี่ไว้เลยอะ
ค่ะ ค่ะ เหมือนในหนังเงี้ยเหรอคะแต่ก่อน
ใช่ค่ะ
อา
เออแต่อันนี้มันคือดูหรูหราแล้วก็ผ่อนคลายมากๆนะคะ อันนี้คือในยุคใหม่เลย ทุกห้องจะเป็นอ่างจากุซี่ไหมคะ
ค่ะ ทุกห้องเป็นอ่างจากุซี่แบบนี้ทันสมัย
อืม
แต่เราก็จะมีอ่างที่ดีกว่านี้ เป็นอ่างจากุซี่ใหญ่กว่านี้นะคะที่มันอยู่ในห้องสูท
อืม
เขาเรียกว่าห้องสูทวี ไอ พี ก็จะมีห้องสูทก็จะมี
อืม
สาม ห้องนอน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องนอน
ขอดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มาค่ะโอ้โหอันนี้ใหญ่มาก อันนี้เรียกว่าห้องอะไรคะ
เรียกว่าห้องสูทค่ะ ห้อง วี ไอ พี สำหรับ สี่ ท่าน มีห้อง สี่ ห้อง
มีห้องสี่ห้อง
ค่ะ
จุคนได้เท่าไหร่ห้องนี้
ถ้าในตรงนี้จุได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนนะ เพราะว่าโดยมากแล้วลูกค้าเขาก็มานั่งทานข้าว มาร้องคาราโอเกะค่ะ รีแลกซ์กับเพื่อน
อ๋อ เหมือนกับนัดกันเป็นกลุ่ม แล้วก็มาร้องเพลงใช้สันทนาการตรงนี้อืม
ค่ะ ค่ะมาร้องเพลง มานั่งประชุม มานั่งทานข้าวที่โต๊ะอาหาร
เคยมีคนมีชื่อเสียง คนดังระดับประเทศ หรืออาชีพอื่นๆอะไรที่เรารู้จักกันเงี้ย
มีทุกระดับค่ะ ผู้ชายเขาก็อยากจะมาผ่อนคลาย มารีแลกซ์ มา เอ่อ สังสรรค์กับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็สามารถมาได้ทุกระดับชั้นอยู่แล้วค่ะ
อืม
เรา เราต้อนรับทุก
อืม
ทุก ทุกท่าน
ปกติพี่โรสเคยได้ทิปสูงสุดต่อคืนนะ ต่อคนเท่าไหร่คะ
ค่ะ เอ่อ ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ค่ะ
เพราะอะไรวันนั้นได้เยอะขนาดนั้น
ก็ดูแลเขาดีค่ะ
อืม
ลูกค้าน่ารัก
ลูกค้ารวยมากเลย
รวย มาก
ส่วนใหญ่เรารู้อาชีพลูกค้าไหม
อืม ไม่ค่ะ ไม่ถาม จะเป็นมารยาทของเราที่เราไม่ต้องถามค่ะ
อืม อ่า อันนี้ใช่ไหมที่เขาชอบแซวๆกันว่าสุกี้หม้อรวมลงสุกี้หม้อรวมเขาหมายถึงจากุซี่อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ๆ
แปลว่าหนึ่งอ่างก็สามารถลงได้หลายคน
ใช่ค่ะ ได้หลายคู่ ค่ะ
หลายคนนะคะ ผู้หญิงมีมาใช้บริการไหม คือหอมรู้สึกว่าบรรยากาศมันไม่ได้ดูน่ากลัวหรืออะไรเลย
ค่ะ
มีผู้หญิงมาใช้บริการไหมคะ
ผู้หญิงมีมากับแฟนมากับคู่รัก เพราะเขามาทานข้าวมารีแลกซ์มามาผ่อนคลายอยู่แล้วค่ะเขาก็สามารถมาลงจากุซซี่ตรงนี้ได้สำหรับคู่แฟน
มารีแลกซ์ อืม อืม ค่ะ
ค่ะค่ะ
ปัจจุบันผู้หญิงมาเยอะขึ้นไหมคะจากแต่ก่อน
มาเยอะขึ้นค่ะมาเยอะขึ้นมาร้องเพลงมากินข้าวอะไรพวกนี้อย่างเงี้ย
แล้วคิดค่าบริการเขายังไง
ค่าบริการตรงห้องนี้ส่วนมากเราจะเปิด member แล้วเราก็จะให้เขาใช้ฟรี
อย่างนี้ต้องเปิด member เท่าไหร่คะ
นะสามหมื่นห้าหมื่นหนึ่งแสนเปิดได้หมด
ก็ได้หมด
หาได้หมด
ผู้หญิงมีไหมมาเรียกน้องอยากได้น้องมาดูแลบริการ
มีค่ะน้องเขาก็จะมีประเภทแบบรับในเรื่องพวกนั้นด้วยดูแลผู้หญิงได้
พี่โรสค่ะมุมมองพี่โรสจากประสบการณ์นะคะอาบอบนวดในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันไหม
ค่ะ แตกต่างกันมากค่ะปัจจุบันนี้ค่ะเขาไม่ได้มาโฟกัสที่เด็กอย่างเดียวเขาก็จะมาสังสรรค์กับเพื่อนมาแบบประชุมมาสัมมนาของบริษัทนะคะเขาก็มาทานข้าวมาร้องเพลงคาราโอเกะ
อืม ธุรกิจอาบอบนวดในสมัยอดีตมันเปิดยากไหม
เท่าที่รู้นะคะก็โดยมากก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ทำเรื่องที่ต้องเปิดอาบอบนวดนะคะก็เท่าที่ดูเขาก็เขาก็เปิดยากอยู่นะ
อืม เอาง่ายๆคือจะเปิดได้อะมันก็ต้องผ่านช่องโหว่ทางกฎหมายพวก่สวยหรือเจ้าหน้าที่ที่เคยคอร์รัปชันอย่างเงี้ยเราเคยได้ยินข่าวตามข่าวอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช สมัยก่อนเท่าที่เราเห็นข่าวกันนะคะมันก็น่าจะเป็นไปตามข่าวแต่เป็นอดีตไปแล้วนะคะบางที่ที่เขาล้ำเส้นของกฎหมายเข้าไปอาจจะเป็นไปได้สำหรับ
อืม ที่เจ้าหน้าที่ก็จะมารีดไถเงินเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนอย่างเงี้ยมีไหมเจ้าหน้าที่ที่มาแล้วก็กินฟรีใช้บริการฟรี
ใช่ ใช่ ประสบการณ์ที่ผ่านมาเห็นนะคะอดีตนะอดีตก็ค่อนข้างจะเห็นอยู่เหมือนกัน
อืม อืมค่ะ
ที่เขาเรียกว่ารับรองก็เคยเห็นบ้างก็เห็นบ้าง
เอ่อปัจจุบันมันแตกต่างกันไหมคะ
ปัจจุบันไม่มีเลย
ค่ะ
ค่ะไม่มีเลยเพราะว่าเอ่อเท่าที่ทราบมาก็คือทางกรมตำรวจหรือกรมการปกครองอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีคำสั่งพิเศษอยู่แล้วแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็มีกฎหมายและมีคำสั่งเอาว่าห้ามมากินฟรีที่ไหนๆใช่
เป็นกฎที่ออกมาใหม่ว่า
เป็นกฎที่ออกมาใหม่
ไม่ให้เจ้าหน้าที่ใช้บริการฟรี
อ่าไม่ให้เจ้าหน้าที่ใช้บริการฟรี
ที่สถานบันเทิงทุกที่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ที่ กรมการปกครองเขาก็มีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ทีวี
อืม
ทั่วไปหมดเลยเพื่อที่
ก็คือเป็นคำสั่งเลยว่าสถานบริการจะต้องติดบังคับใช่ไหมคะ
เป็นคำสั่งเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเขาบังคับ
ให้ติดซี ซี ที วีกรมการปกครองบังคับให้สถานบริการต้องติดกล้อง
ใช่
ซี ซี ที วี ตรงไหนคะ
ตรงที่เป็นทางสาธารณะนะคะทางเดินของรถยนต์
ทุกจุดไหม
ทุกจุดค่ะ
เพื่อเป็นการลดช่องโหว่ตรงนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือถ้าสมัยก่อนมันไม่มีกฎอะไรพวกนี้ออกมามันก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ใช้บริการฟรี ทีนี้พอกฎจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาแล้วว่าสถานบริการทุกที่ไม่ให้ตำรวจใช้บริการฟรี กรมการปกครองให้ติด ซี ซี ที วี เลยในช่องทางสาธารณะทางเดินสาธารณะทุกที่ ไอ้กฎบังคับที่ออกมาอย่างเงี้ยมันทำให้ลดเรื่องของการเก็บสวยหรือคอร์รัปชันเนี่ยมันลดลงไปด้วยไหมคะ
ส่วนตัวรถมองว่าจากที่ไม่มีอยู่แล้วก็คงไม่มีอะค่ะเพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่ได้ล้ำเส้นทางกฎหมายแต่อย่างใดอยู่แล้วซึ่งก็แน่นอนว่าตรงนี้ไม่มีช่องโหว่อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ สมมุติวันนี้ใครสักคนหนึ่งอยากเป็นผู้ประกอบการอาบอบนวด
ค่ะ
พี่โรสมีอะไรแนะนำไหมว่าเขาต้องทำยังไง
ถ้าตามประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะที่ทำงานมาอย่างแรกก็คงต้องไปขอใบอนุญาตเนาะเหมือนที่รู้ทั่วๆไปแล้วก็โซนนิ่งซึ่งแน่นอนว่าใบอนุญาตต้องอยู่ที่โซนนิ่งอยู่แล้ว
แปลว่าไม่ใช่ทุกที่คุณจะตั้งอาบอบนวด
อ่าแน่นอนแน่นอนค่ะไม่ใช่
ต้องเป็นโซนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น
ใช่ค่ะแล้วก็การก่อสร้างโครงสร้างของอาคารก็ต้องถูกต้องนะคะตามกฎหมายจะมาต่อเติมผิดกฎหมายไม่ได้
ซึ่งคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็เคยโพสต์ถึงในยุคอาบอบนวดเฟื่องฟูสุดๆ คงเป็นยุคเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน การจะเปิดสถานบริการแบบนี้มีสารพัดกฎเกณฑ์ออกมา เช่น ต้องมีช่องประตูไว้ดูให้เห็นภายในทำอะไรกันอยู่ หรือแม้แต่ประตูก็ต้องห้ามล็อก ต้องเปิดได้ตลอดเวลา รวมถึงวิธีการหลีกเลี่ยงกันยังไง หรือวิธีการซูเอียหรือสมยอมระหว่างเจ้าของธุรกิจกับตำรวจซึ่งธุรกิจอาบอบนวดจากเดิมมีอาบอบนวดจดทะเบียนมากถึง ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แห่ง ผ่านไป ยี่สิบ ปีปัจจุบันเหลืออาบอบนวดจดทะเบียนเพียงไม่ถึง แปดสิบ แห่ง ซึ่งสะท้อนการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวของคนที่อยู่ในวงจรนี้ โดยธุรกิจอาบอบนวดที่ไปไม่รอด อยู่ไม่ได้ หนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือเศรษฐกิจ รองลงมาคือเม็ดเงินการจ่ายส่วย ด้วยรายได้กับรายจ่ายไม่สมดุลกัน ทำธุรกิจแบบนี้ถ้าความสมดุลไม่มีจะต้องเสียเงินลงทุนมหาศาลและปิดตัวลงไปหลายราย
อย่างที่พี่โรสบอกว่าบางทีคนมีชื่อเสียงมาเนาะเขาก็รู้สึกว่าอยากให้มันมีความเป็นส่วนตัวแม้กระทั่งการถ่ายรูปเราก็ไม่ขอเขาถ่ายหอมเลยอยากรู้ว่าไอ้ทางเข้าระหว่างคนทั่วไปกับทางเข้าของบุคคลมีชื่อเสียงอะใช้ทางเข้าเหมือนกันไหม
ค่ะ คือก็สามารถเข้าได้เข้าได้เหมือนกันทั้งหมดอยู่แล้วเราไม่ได้แบ่งแยกแบบนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางท่านอยากเป็น
อืม
private มากๆเราก็มีในจุดที่ท่านนั้นอยากจะเป็น private มากๆส่วนตัวมากๆเราก็จะมีช่องทางทางขึ้นให้เป็นพิเศษค่ะ
อืมพาหอมไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ โอเคก็คือที่ตรงนี้ที่จอดรถของคนทั่วๆไปนะคะที่ไม่ได้อยากจะแบบว่าซีเรียสอะไร
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่แบบ private มากๆไม่อยากเป็นส่วนตัวมากๆไม่ให้ใครเห็นเลยว่าเราจอดรถตรงไหนก็เข้าช่องนี้ได้เลยค่ะ
อืม
ตรงช่องนี้ค่ะเราก็จะมีลิฟต์ทางขวามือเป็นลิฟต์ที่สามารถขึ้นได้
อืม ขึ้นไปเลยเดี๋ยวไม่ต้องผ่านคนตรงล็อบบี้ใดๆอ๋อ
ค่ะใช่ ไม่ต้องผ่านคนล็อบบี้ใดๆนี่ค่ะเราก็จะมีที่จอดรถเป็นช่องๆ
วิเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะค่ะง่ายๆสบายๆ
ค่ะพี่โรสบอกว่าได้ ทิปสูงสุดต่อวันต่อคนนะห้าหมื่นมีบางวันไม่ได้ไหมพี่
ค่ะ ไม่ได้เลยก็มีค่ะ ไม่ได้สักบาท
หรอ
ก็มีใช่
อ๋อ โอเคแล้วก็พอเขาจอดรถแล้วเราก็จะเดี๋ยวขออนุญาต
พาเข้าไป
หอมสามารถขึ้นลิฟต์ private ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้คือทางที่เราจะขึ้นลิฟต์ วี ไอ พี นะคะ
ค่ะอ๋อ
เป็นส่วนตัวของลูกค้าที่อยากจะเป็น private มากๆ อาจจะเข้าทางนี้ค่ะ
ก็คือลิฟต์ตรงได้เลย
นะคะ ใช่ ก็ขึ้นตรงได้เลย
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยเห็นข่าวใหญ่เกี่ยวกับการถูกจับกุมของเจ้าหน้าที่ ผู้ที่มาแสวงหาประโยชน์ต่างๆ ตามหน้าสื่อ แต่ในยุคปัจจุบันอย่างที่พี่โรสบอก เดี๋ยวนี้มีหลาย ๆ ที่พยายามทำให้อยู่ภายใต้ข้อกฎหมายทั้งหมด ทั้งเรื่องความปลอดภัย น้ำบาดาล การก่อสร้าง รวมทั้งใบอนุญาตที่ถูกต้อง ซึ่งถ้าทำตามข้อกฎหมายก็จะสามารถลดเรื่องการมาเอารัดเอาเปรียบเหล่านี้ลงได้ในสังคม จากผู้ที่มาแสวงหาผลประโยชน์รวมถึงตัวน้อง ๆ เหล่านี้ด้วย
อ่ะแล้วตอนนี้นะคะหอมก็อยู่กับน้องที่ทำงานที่นี่แล้วเราก็จะให้คุณผู้ชมเห็นน้องแค่ด้านหลังแล้วก็ฟังกับเสียงเนาะสูงเท่าไหร่คะ
อ่าร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบอ่ะที่น้องนั่งอยู่ตรงข้ามหอมอ่ะสวยเลยอาตาน่ารักก็มีสวดทรงให้พี่เรียกเราว่าอะไรดี
คิตตี้ค่ะ
คิตตี้คิตตี้ rate ราคาคิตตี้ราคาเท่าไหร่
หมื่นสอง
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ค่ะ
ก่อนที่คิตตี้จะมาทำที่เนี่ยคิตตี้ทำอะไรมาก่อน
เรียนหนังสือ
นี่ถือว่าเป็นอาชีพแรกของเราไหม
อืม ใช่ค่ะ
ครั้งแรกของการตัดสินใจมาทำเพราะอะไรคะ
ปัจจัยแรกก็เงินเนาะ
อืม
ที่บ้านก็มีปัญหาด้วย ก็เข้ามาก็เพราะเงิน แล้วก็อยากให้ชีวิตดีขึ้น
ที่บ้านรู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
วันที่เรามาสมัครเรามาเองหรือว่ามีเพื่อนแนะนำ
มีเพื่อนเคยแนะนำแล้วก็ตัดสินใจมา
ตื่นเต้นไหมคะตอนที่มาครั้งแรก
ตื่นเต้นมาก
ตอนมาสมัครเขาทำอะไรกับเราบ้างเขาให้ทำอะไรก่อน
เขียนใบสมัคร แล้วก็สัมภาษณ์นิดหน่อย มาจากไหน คนที่ไหนอะไรเงี้ย
แล้วเขาจะต้องมีการเทรนอะไรเราไหมเพราะว่าเราไม่เคยทำงานตรงนี้มาก่อน
มี มีคนดูแลฝึกเรา
ฝึกเรื่องอะไรบ้าง
อาบน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
พี่เห็นว่าที่เนี่ยถ้าเกิดมาสมัครงานเขาจะมีเรื่องการตรวจสุขภาพด้วย
มีค่ะ
ห้องตรวจเป็นยังไงคะ
มีคุณหมอตรวจเลือดทุกสองเดือนเนาะ
ตรวจภายในมีไหม
ตรวจภายใน
ห้องเป็นยังไง
ห้องเป็นห้องสี่เหลี่ยมของหมอเลย มีอุปกรณ์ครบ
อุปกรณ์ก็คือขายอย่างครบ
ทุกอย่างความสะอาด
ตรวจเราคนเดียวไหมหรือว่า
ทุกคนที่เข้ามาก่อนที่จะทำงาน
ครั้งแรกของการทำงานเล่าความรู้สึกเราตอนนั้นหน่อย
ตื่นเต้น แต่ว่าพอได้เจอลูกค้า วันนั้นอาจจะโชคดีนะคะ ลูกค้าคือดีมากอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าผู้ใหญ่อยู่แล้ว ชั้นดี มีระดับ ก็ลดความตื่นเต้นลงไปได้เยอะ
ตอนที่เรามาสมัครเรื่องเรทค่าตัวของเราอะเราเป็นคนคิดเองหรือว่าทางร้านเป็นคนตั้งให้
ทางร้านค่ะ ทางร้านจะดู
เคยเจอลูกค้าที่แปลกๆไหมทั้งตัวเราแล้วก็เพื่อนเราอะไรเงี้ยเขาเคยมีมาเล่าอะไรไหมคะ
ถ้าเพื่อนเคย เพื่อนเคยเจอ
แปลกแค่ไหน
ก็กินฉี่ กินอึ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือเขาเล่าให้เราฟัง
ใช่ใช่ค่ะ
วันหนึ่งถ้าเราเจอลูกค้าอย่างนี้มีเตรียมใจไว้มาก่อนไหม
ต้องเตรียมใจอยู่แล้ว
ว่ามีโอกาสมีเคยแบบมาเสนอเงินแบบไม่ต้องทำงานละขอเลี้ยงดูอะไรเงี้ยมีไหมคะ
มีค่ะมีมี
เขาเสนอเท่าไหร่ตอนนั้น
ก็เยอะพอสมควรค่ะ
หลักแสน
ใช่ประมาณหลักแสน
อะไรทำให้เราตัดสินใจที่ไม่ไม่ไป
คือทำงานเราก็ได้ของเรา มันก็จะอีกแบบหนึ่งความสบายใจ
อ๋ออย่างนั้น
ความไม่อึดอัด
เท่าที่เราทำงานมาเนี่ยวันหนึ่งเราสามารถขึ้นรอบลูกค้าได้กี่รอบคะสูงสุดที่เราเคยทำมา
ก็ถ้าหล่อนรอบก็ไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าเบสิกเลยก็ สามถึงห้า
โดยทั่วไปแต่ละวันโดยเฉลี่ยจะอยู่ สามถึงห้ารอบ
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วรายได้ต่อวันถ้าโดยเฉลี่ยที่เราพอใจสมมติวันนี้เราเราพอใจแล้ว
หลักหมื่นขึ้น
หลักหมื่นขึ้นเกินห้าหมื่นหรือแสนหนึ่ง
ค่ะ มีค่ะ
ก็คือมีเหมือนกันมีสูงสุดที่เราเคยได้ยินเท่าไหร่ต่อวัน
ค่ะ หลักล้านก็มีค่ะ
หลักล้านก็มีเพราะวันนั้นอาจจะต้องเป็นวันพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
การทำงานตรงนี้มันต้องใช้ร่างกายเยอะมากเลยดื่มด้วยร้องเพลงด้วยอย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลยคิตตี้คิดว่าจะทำอาชีพนี้ไปอีกนานแค่ไหนคะ
ถ้าบอกว่าให้เลิกเลยก็ยังไม่รู้เนาะ ก็ต้องทำจนกว่าที่เราจะมันจะรู้ตัวเองอะค่ะ แต่เราก็ต้องมีเป้าหมาย
มีแม้เป้าหมายตอนนี้มีเก็บเงิน
มี ต้องมีต้องเก็บค่ะ ยังไงก็ต้องเก็บ มาถึงตรงนี้ต้องต้องมีมากกว่าเดิม
อยากทำอะไรในอนาคตถ้าเกิดไม่ได้ทำอาชีพนี้
พอครอบครัวสบายแล้วเราก็โอเคแล้ว
แสดงว่าที่เราทำทุกวันนี้เราส่งให้ที่บ้านที่บ้านตลอด
ค่ะใช่ใช่
คือด้วยความที่เรามีภาระหนักการทำงานเราก็หนักในแต่ละวันที่เรานอนแล้วตื่นขึ้นมาเรารีบูตตัวเองยังไงบอกตัวเองยังไงให้มีพลังในการทำงาน
ครอบครัวเนาะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าเป้าหมายหลักของคิตตี้นะตอนนี้คือครอบครัวเลย
ค่ะ
ถ้าครอบครัวสบายเราถึงค่อยคิดถึงชีวิตของเราถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาค่ะพี่หอมเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ขอให้ถึงวันที่ครอบครัวเราอะสบายเร็วๆแล้วสิ่งที่ฝันไว้จะได้เป็นเรื่องของคิตตี้แหละ
ค่ะ
นะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนการรับสมัครน้องๆเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
อันดับแรกเข้ามาเราก็ต้องให้เขาไปเขียนใบสมัครนะคะ แล้วก็ดูว่าอายุเขาอยู่ในเกณฑ์ถูกต้องตามกฎหมายไหมนะคะ แล้วก็เข้าไปตรวจในห้องตรวจสุขภาพโดยอาจารย์หมอเพื่อที่จะดูว่าน้องแต่ละคนเนี่ยปลอดโรคปลอดภัยในสิ่งที่มันเป็นเชื้อโรคที่ติดต่อไหมหรือโรคที่สังคมรังเกียจไหม
ค่ะ ความถี่ในการตรวจสุขภาพน้อง
สองเดือนเราตรวจเลือดครั้งหนึ่ง
หอมมีโอกาสคุยกับน้องเหมือนกันหลายคนก็คือหาเงินเรียนส่งตัวเองเรียนแล้วก็ส่งเงินให้กับครอบครัวทางบ้านพี่ได้มีโอกาสคุยเรื่องของชีวิตของเด็กๆไหมคะทำไมถึงมาทำงานอะไรแบบนี้
ค่ะ ก็ได้คุยบ้างค่ะน้องเขาก็มีความจำเป็นแตกต่างกันไปเราก็ดูแลเขาด้วยจิตใจที่ไม่เอาเปรียบเขา
พี่โรสค่ะด้วยประสบการณ์ที่พี่โรสอยู่ในวงการนี้มานานมากพี่โรสอยากให้กฎหมายเนี่ยรองรับอาชีพน้องๆไหม
ค่ะ จากประสบการณ์ที่ดูแลน้องๆมานะคะได้รับรู้ถึง ความเป็นน้องๆอะค่ะไม่ว่าจะการทำงานการเจออะไรมาบ้างก็อยากจะให้กฎหมายรองรับน้องๆให้เท่าเทียมกันกับคนอื่นๆทั่วๆไปเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยถ้าสมมุติว่าน้องเขาได้รับสิ่งที่เท่าเทียมแล้วการ ถูกต้องตามกฎหมายหรืออะไรต่างๆที่ผลักดันอยู่ถ้ามันถูกต้องแล้วมันจะทำให้ลดการการคอร์รัปชันเกิดขึ้น
อือฮึก็จะลดลงไปด้วย
นะคะแล้วก็ หาใช่ลดลงไปด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องๆหลายๆคนเนี่ยเวลาเขาไม่เท่าเทียมกันนะคะน้องเขาจะอยู่มุมมุมมืดที่เขาคิดว่าเขาอะไม่ไม่เหมือนคนอื่น
มันด้อยกว่าคนอื่นอืม
ใช่ด้อยกว่าคนอื่น
ก็เป็นในมุมมองของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในวงการนี้มานาน สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะพูดว่านี่ก็เป็นอาชีพสุดท้ายแหละที่เขาเลือกจะทำ แต่เพราะว่าหลายคนไม่มีทางเลือกค่ะคุณผู้ชมคะ เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่ในอาชีพนี้ ก็มีหลายหน่วยงานที่พยายามผลักดันข้อกฎหมายนี้นะคะ จากใต้ดินให้มันอยู่บนดิน ให้มีกฎหมายรองรับเพื่อความเท่าเทียมกันในฐานะมนุษย์คนหนึ่งในสังคมนะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ไหม เราหวังว่าความเท่าเทียมกันในสังคมจะเกิดขึ้น คอร์รัปชันจะลดน้อยลง นี่คือสิ่งที่พี่โรสเขาฝากเอาไว้ ทั้งหมดนี้ในหอมรับแขกค่ะ